เอาละครับเราเดินทางมาถึง รอบรองชนะเลิศ คู่แรกแล้วนะฮะ
คู่นี้เป็น
คู่นี้ใครชนะได้ขึ้นไปรอชิงชนะเลิศ
คู่สี่ทีมรอบรอง
ในรายการนี้เป็นทีมแรกนะครับ
ใครชนะเข้าไปชิงนะครับ
ในการแข่งขันเซปักตะกร้อบ้านบางกระบาลใหญ่คัพครั้งที่ 1จัดโดยท่านผู้ใหญ่อภิวัฒน์ชอบธรรมนะครับหรือว่าผู้ใหญ่อ้ำ เป็นการพบกันระหว่างทีมวุฒิประกันภัย ในชุดสีฟ้าฝั่งผู้บรรยายเนี่ยนะครับหน้าขวาทำก็เป็นเจ้าอาร์ตบางบ่อ ส่วนซ้ายชงก็เป็นพิวุฒิประกันภัยนะฮะวันนี้ส่งเองเล่นเองเลยนะครับ ตำแหน่งแบ็คก็เป็นเจ้าวินศรีสำโรงนะครับพบกับทีมน้องออกัส ฝั่งตรงข้ามผู้บรรยาย อะไรมันตืดตืด ตำแหน่งตัวทำแต่ตอนนี้อยู่หน้าซ้ายนะครับเป็นซ้ายทำนะฮะก็เป็นเจ้าบี ชนประธาน ส่วนตัวชงเอ๊ะ อะไรมันดัง ฮะ ไม่ใช่แถวนี้เนาะ หน้าขวาก็เป็นอาจารย์ต่อนะครับจากบรรดาลันหอยตำแหน่งแบ็กก็เป็นจ่ากาย จากตชดสุโขทัย แล้วมันอะไรมันตื้อตื้อวะ ฮะ เขาจริงๆอะเบาวอลลุ่มนิดนึงก็จะหายอะแต่เขาไม่เบาไงมันจะว่อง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  แล้ว เขาเปิดเพลงกวนประสาทเขาจะเปิดทำไมก็ไม่รู้ว่าแบบ แล้วเนี่ยจะฟังแต้มกรรมการก็แทบจะไม่ได้ยินโอ้ย
1 ดี ออกการได้แต้ม2-3ได้แต้ม
เดี๋ยวนะ
เบอร์ 7ใช้วุฒิครับ พร้อมครับ
เอาละครับก็โอ้ยเมื่อกี้นี้มันมีเสียงวีดวีด ก็ เอานะฮะชมเกมกันต่อครับ ก็ธรรมดานะครับ
ได้แต้ม
ก็ มีปัญหาก็ต้องแก้ปัญหากัน แบบนี้นะฮะ
4ออกการได้แต้ม เป็นทรง 4 เท่า
เอาละครับแต้มตัวนี้อยู่ที่4เท่าหน้าขวา แล้วเจ้าบี จังหวะนี้เตะไม่ข้ามเป็นแต้มของวุฒิประกันภัย เนี่ยแหละครับ จังหวะเกมล็อกต้องละเอียดนะฮะ เกมล็อกต้องละเอียดครับ อย่าพลาดในจังหวะเกมล็อกฮะ
5
โอ้เอาละครับตามอยู่4-5เสิร์ฟลูกนี้มาพี่วุฒิไล่เปิดชงให้เจ้าอาร์ตบางบ่อเรียบร้อยครับ
ได้แต้ม
เนี่ยนะครับมันล็อกกันแต้มต่อแต้มฮะเกมแบบนี้ อยู่ที่ใครล็อกละเอียดครับแล้วกลายเป็นว่าตอนนี้วุฒิประกันภัย ขึ้นนำไปแล้วฮะ6-4โอ้โหน้องออกัสครับ มาดีทั้งคู่ฮะแต่ว่าตอนนี้ต้องทำการบ้านหนักแล้วฮะ โอ้จังหวะแต่หยอดลูกนี้ก็ไม่ข้าม โอ้โหเป็นแต้มของวุฒิประกันภัย ขยับห่างไปแล้วครับ7-4แล้ว จังหวะตรงนี้ ได้ล็อกอีกนะฮะโอ้โหแล้วถ้ายิ่งล็อกได้ จะขึ้นนำห่างเลยครับเนี่ยนะครับ แป๊บเดียวนะครับเกมมันจะพลิกผันนะฮะ เจ้าวินเปิดลูกนี้ครับ พี่วุฒิชงให้เจ้าอาร์ตบางบ่อเตะฝั่งแล้วครับลูกนี้ เอาละฮะโอ้โหแล้ว แป๊บเดียวครับ แต้มไหลแบบนี้ฮะอย่าเผลอนะครับ โอ้โหวุฒิประกันภัยครับขึ้นนำไปแล้วฮะ8-4แป๊บเดียวครับห่างหนึ่งช่วงตัวแล้วฮะ
8-4
เจ้าอาร์ตบางบ่อจะเสิร์ฟลูกนี้ เอาละครับไปช่องซ้าย จากกายชงให้เจ้าบี
ดี ต่อไปได้แต้ม
เอาละฮะยังเตะล็อกแต้มได้อยู่ขยับขยื่นขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งครับ ขยับ
5
ช่องห่างมาเหลือ3แต้มครับ5-8น้องออกัสครับ เอาละฮะโอ้โหแล้วเปิดนิ่งชงนิ่ง เรียบร้อยอีกแล้วครับเนี่ยแหละครับ
เป็นทรง
โอ้โหต้องบอกว่าวันนี้วุฒิประกันภัยครับมาดีฮะ โอ้โหดูง่ายๆครับตะกร้อฮะดูลักษณะการเปิดการชงนะครับถ้าลูกมันนิ่งๆนะฮะยังไงก็เล่นง่ายครับ แต้มอยู่ที่9-5อาร์ตบางบ่อครับ หยอดตรงกลางยังเปิดได้อยู่น้องออกัสครับเจ้าบีเตะล็อกแต้มลูกนี้
ได้แต้ม
เอาละครับก็ต้องละเอียดในเกมล็อกฮะ
ครับ
แต่ว่ามันเป็นจังหวะที่ว่าล็อกกันคนละครั้งเนี่ยแหละครับ
9
คู่นี้เป็น
แต้มอยู่ที่ 6-9
คู่ รอบรองหรือรอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับ
เอาละครับช่องขวาเนี่ยนะฮะการเปิดการชงเนี่ยนะครับดูแบบนี้ครับ
ยังไม่หนีกันเท่าไหร่ นะครับมองไปนะครับ
โอ้โห
ฐานวุฒิประกันภัยนะครับ เดี๋ยวก็ดูว่าน้องออกัสจะยังไงนะครับจะจบได้ไหม
เจ้าอาร์ตเลาะเส้นซ้ายเอาละครับ ล้นอ้าวแบบนี้แล้วยังไงเอ่ยเนี่ยแหละครับบอกแล้วฮะอย่าล้นนะครับเกมล็อกแบบนี้ โอ้โหจังหวะที่จะได้ล็อกแล้วล้นมาเจอตังทอนสิครับโอ้เราพลิกขึ้นนำเริ่มห่างแล้วครับทีมวุฒิประกันภัย ตอนนี้แต้มตามอยู่6-11ครับน้องออกัส
ไล่มาติดๆเหมือนกันนะครับ น้องออกัสลูกนี้
เนี่ยนะฮะ ถ้าล็อกได้ดีสม่ำเสมอแต้มมันจะขยับไปเรื่อยๆนะครับ
แต่วุฒิประกันภัย แต่จบได้สุด
โอ้โห 2-6ครับเจ้าอาร์ต
วุฒิ
มาที่หน้าซ้าย
ประกันภัยนะครับ
จากกายเปิดซ้ายชงขวา
ยกสูงสูงลูกนี้
เจ้าบีเตะลูกนี้ยังล็อกแต้มได้ดีอยู่ครับ เป็นแต้มให้ทีมน้องออกัส
ต่อครับ
น้องออกัส ขึ้นมาติดๆเหมือนกัน
7-12
แต้มอยู่ที่7-12เอาละครับเลาะไปทางซ้ายพิวุฒจับซ้ายชงขวาโอ้โหแล้วนิ่งครับ เนี่ยนะฮะเอาโดนเกี่ยวครับ ชงลูกนี้เจ้าบีต้องล็อกได้เรียบร้อยครับ เนี่ยนะฮะถ้าล็อกคืนได้แบบนี้แต้มจะขยับมา ต้องอย่าปล่อยให้ช่องว่างมันห่างมากนะครับ
12-8
เลาะสายลูกนี้ครับ โอ้แก้ไขได้ดีครับเจ้าบี เอาละฮะแต้มขยับมา
ไล่ขึ้นมานะครับของน้องออกัส
9-12 ค่อยๆไล่นะฮะ ค่อยๆไล่มาทีละแต้มครับทันหรือไม่ทันทำไมคอมเมนต์ไม่มี ฝากพี่ๆน้องๆครับ เป็นห่วงฮะ
ได้แต้ม
โอ้เป็นห่วงเรื่องผลการรับชมครับมาถึงรอบลึกๆอย่างนี้ ไม่อยากให้มีปัญหาเรื่องการรับชมนะครับ พอผมไม่เห็นคอมเมนต์นี่ผมใจคอไม่ค่อยดี ไม่รู้ว่าทางบ้าน รับชมแล้วภาพเสียงเป็นเช่นไรนะฮะ
ได้แต้ม
ก็น่าจะ โอเคอยู่นะครับถ้าไม่มี ครับท่าน น้องเนครับขอบคุณครับภาพเสียงชัดเจนเนาะชัดแจ๋วนะครับขอบคุณครับน้องแบงค์ โอเค ชื่นใจฮะพอเห็นคอมเมนต์แล้วชื่นใจครับผมเป็นห่วงครับผมเป็นห่วงบางที ถ้าจังหวะที่คอมเมนต์มันไม่ขึ้นบางทีก็พะวงนะครับว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นหรือสัญญาณไม่ดี แจ่มแจ๋วนะครับขอบคุณครับ
14-10
เอาละฮะก็ถ้าแจ่มแจ๋วก็อุ่นใจครับ ลงอกครับ
ได้แต้ม
เพราะว่ามาถึงรอบนี้แล้ว ไม่อยากให้พลาดนะฮะ ไม่อยากให้พลาดชมตะกร้อรอบลึกๆตึงๆแบบนี้นะครับ
17-14
เพราะว่ากระชับมาแล้วฮะเหลืออีกแค่2คู่ครับจะจบรายการนี้ฮะ รอบนี้เป็นรอบรองชนะเลิศคู่แรกครับ ใครชนะขึ้นไปรอชิงฮะโอ้โหแล้วเตะลูกนี้ฝังแบบนี้ครับ เป็นแต้มให้ทีมวุฒิประกันภัย ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามาคอมเมนต์ ก็ โล่งใจสบายใจแล้วฮะ
15-11
โอ้ลูกนี้
ได้แต้ม
เสิร์ฟออกข้างนิดนึงครับเจ้าอาร์ตคือช่องสวยนะฮะ
12-15
แต้มขยับมาแล้วฮะ 12-15 ทีมน้องออกัสจะเสิร์ฟโดยจ่ากายเลาะเส้นขวาเหมือนกันครับเจ้าวินเปิดไม่หลุดครับโอ้โหจังหวะนี้ เอาจะแก้ไขข้ามมาได้ครับ จากกายชงให้เจ้าบี ล็อกแต้มได้ครับ
ได้แต้ม
โอ้จังหวะเมื่อสักครู่ พลาดไปนิดนึงฮะตรงที่ว่าลูกมันหลุดไปด้านข้างแล้วมันหลุดปูนนะครับ
15-13
แต้มอยู่ที่ 15-13 ครับ พิวุฒิประกันภัยมาช่องกลางเอาละครับ ลึกนิดนึงตีหัวข้ามไปแบบนี้ก็มีตังทอนไหมเรียบร้อยครับ
ได้แต้ม เป็นโต๊ะ ก็สอง
โอ้แต่ก็แบบนี้ครับอย่าหลุดอย่าล้นเยอะนะฮะ
ดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆน้องที่ช่วย แชร์ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับโอ้หยอดหน้าซ้ายตรงนี้ต้องแก้ไขข้ามมาเจ้าบีเปิดไม่ดีแล้วครับเอาล้นแบบนี้อีกแล้วครับเนี่ยนะฮะจังหวะแบบนี้อย่าหลุดอย่าล้นนะครับมันจะมีตังทอนโอ้โหแล้วแต้มมันจะขยับเขยื้อนหนีไปอีกครับ เอาละฮะ
สองรอบผู้สอง17-13
โอ้โหแต้มเริ่มไปห่างแล้วครับ 17-13 ฮะ
เปลี่ยนลูก
น้องออกัสครับ
ส่งแต้ม
ห้ามพลาดเลยนะฮะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับถ้าพลาดนั่นคืองานเข้าครับ โอ้แล้วจันต่อจังหวะนี้เปิดซ้ายหลุดครับ
13-8
แต้มตัวนี้อยู่ที่ 13-18 จะวินเอาแล้วครับโอ้โหแล้วชงนิ่งแบบนี้นั่นนะฮะเรียบร้อยครับ
แต้ม
เพราะว่าเป็นเกมแบบข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะครับก็ ขอแค่คุณเตะ ให้ข้ามให้ละเอียด ไม่ต้องเน้นหนักแน่นก็ได้นะครับ 19-13 ครับ จะวินเสิร์ฟไปที่หน้าซ้าย ไม่ต้องเน้นเอาโดนเกี่ยวโอ้โหแล้วอะไรขนาดนั้นครับเรียบร้อยสิครับเนี่ยนะฮะ โอ้โห เกี่ยวแล้วชงมานิ่งๆแบบนี้ก็เรียบร้อยครับ เริ่มห่างไปอีกแล้วครับชาทีมวุฒิประกันภัยฮะนำห่างแล้วครับ โอ้โหงานเข้าแล้วฮะทีมน้องออกัส
13-20
13-20 ช่องขวาเจ้าวินเปิดเนี่ยนะครับโอ้ทีมฝั่งทีมวุฒิประกันภัยนะฮะดูการเล่นก็คือการเปิดการชงค่อนข้างนิ่งคุมเกมได้นะครับเรียกว่าคุมเกมได้แล้วฮะ ขึ้นนำไปแล้วครับ 21-13หน้าสายตรงนี้มีดิ้นนิดหน่อยก็ยังแก้ไขได้ดี
13
เนี่ยนะครับ ก็จังหวะการเปิดการชงนะสำคัญเลยนะครับ
14-21
แต้มขยับเขยื้อนขึ้นมาที่ 14-21 แต่ว่าโอ้โหการบ้านหนักเลยนะฮะตามอยู่7แต้มครับน้องออกัส เราก็โดนล็อกแบบนี้
แต้ม
วันนี้ทีมวุฒิประกันภัยมาดีมากๆฮะ
22-14
แต้มอยู่ที่ 22-14 เอาละครับเข้าช่องกลางจากกายเปิดชง เจ้าบีก็ยังบล็อกได้ดี ล็อกแต้มได้ดีอยู่ครับ แต่ว่าระยะมันห่างเนี่ยนะฮะค่อนข้างจะ โอ้โหหนักหนาสาหัสครับ 15-22 ช่องซ้ายแล้วการเปิดการชงนิ่งครับวุฒิประกันภัยเนี่ยนะฮะโอ้โหตัวเตะก็สบายใจครับงานนี้เตะฝั่งนะฮะเจ้าอาร์ตบางบ่อ
23-15
แต้มอยู่ที่ 23-15 เอาละฮะก็ยังแก้ไข ข้ามล็อกแต้มได้อยู่ครับเจ้าบี
16-23
แต้มอยู่ที่ 16-23 โอ้พยายามจะหยอดหน้าซ้ายแต่ว่าลูกไม่ข้ามเอาแล้วครับก็กลายเป็นว่าทีมวุฒิประกันภัย ขึ้นแท่นเตรียมปิดเซตแล้วขึ้นไปรอชิงแล้วฮะ อยู่ที่ว่าจะปิด จังหวะนี้ไหมเรียบร้อยครับโอ้โห
5-16 เกม
ผลการแข่งขันก็เป็นทีมวุฒิประกันภัยนะครับ เอาชนะทีมน้องออกัสได้ขึ้นไปรอชิงเป็นทีมแรกแล้วนะฮะ
ครับ